สวัสดีครับพวกบผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
หลังจากพากันเล่นน้ำแล้ว
สวัสดีจ้า
พากันมาหาอยู่หากินดอเฮ้ย
มางมหอยกี้
มางมหอยที่
กี้ หรือหอยทราย กี้เล็บม้าหรือหอยทราย มาถึงแล้วฝนตกจ้ะพี่น้องจ๋า
เหมือนแม่
จังไดกระเปียกและกระลุยคือเก่า
ตอนแรกนะว่าสิบลง
ทำไมอ่ะ
แต่มาข้อแล้วเปียกกว่าคนสิลง
นี่
เปียกตั้งแต่อยู่เทิงรถ
เอาเอาโอเคกุญแจรถเออ
เอาเอา เอาไปไว้ให้หน่อย
แป๊บนึงจ้ะ เก็บกุญแจรถก่อน
เอาไปไว้หน่อย
ลืม
เราเก็บให้
นี่นี่เอาใส่กระเป๋าเอาน้องกันนะรูดซิปให้แม่หน่อย
เดี๋ยวถอดน้ำได้
พี่นายใส่รองเท้าเลย
ใส่รองเท้าเลย
อย่าถอดเด้อพี่นายเหยียบเปลือกหอยเด้อ
โอเค ใส่หน้าตามันแบบใดหอยกี้เล็บม้า
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาขึ้นให้
โอ้ได้หลายแล้วเนาะ
มีกุ้งด้วย
ดูดิ
สิได
ร่อนก่อน
เอ๊ะ
กล้องเขาจะมีปัญหาเด้ออย่าสิคนละเสียงหายอย่างหายเด้ออุ้ย แต่ละบาทบ่นี่
นี่
เบิ่งกุ้ง
ก็เลือกเอาแล้วบัดนี้เนาะ
น่าจะใส่ยังไงเอา
ดู ดูหอย
ใส่
หอย
อืม
หอยเป็นแบบนี้
เอาหอยสีเหลือง ก็ตายไปเลยอยู่
โอ้ยจูบก็หลายหลาย
นี่อุ้ยมีกุ้งด้วยตัวใหญ่เลย
ตัวปักใหญ่เลย
อู้หอยหน่วยใหญ่ดีเนาะ
ดูพี่เล็กเบิดดูเล็กนั่น
อือฮึ
หืมสิได้เบิ้ง
โอ้โห
อืม
เลือกซอยฮะ
ดูนี่
มันห่างบอกของน้องอันดา
ห่างมันก็ได้ตัวใหญ่เลย
อ๋อ มันคัดไส้เลย
ดู ดูนี่นั่นให้
ไหนของพี่นาย
ไม่ใช่ถอนที่เนฟเอาให้
ว่าเออตัวเล็กล่ะ
อะ
อืม
ตัวเล็กก็มานำ
อย่าอย่าเพิ่นเล่นน้ำอยู่
บ้าอะไรได้บาท
นี่
ตัวเล็ก
เดียว
เย็นสบายไหม
น้ำอุ่น
น้ำอุ่น เพราะว่าก่อนหน้าหาอากาศร้อน
แล้ว
พี่นายอย่าอยู่ใกล้วีเคนมันเป็นเป็นน้ำขี้ตม พี่นายอย่าให้รองเท้ารุดนะ
อุ้ย มันเอาเฉยๆนะเนี่ย
เออ มันเยอะเลย
เอาเอา
เอา
มาบ่ได้
มาบ่ได้ติด
ก็บ่มานำ
มันหน้ามันลึกอ่ะแต่หน้าตัวเล็กอ่ะ
อืม
ให้ยิบเดียวเดี๋ยวมันสิลูก
ใจ มันมีแต่ขี้ตมให้แม่หยิบเนี่ย
มันสิล่นเขี่ยเขี่ยเอา
น้องห้องกระดาษก็ไว้กลางๆเลยลูก
มันบ่ค่อยมีเลยนะ
มันมีแต่ขี้ตมมันก็หยิบบ่ได้เลยนี่นี่ร่อนร่อนมัน
มีบ่ค่อยหลายตะกี้อู้ตักขึ้นมาเลยเต็มตะกร้าตะกร้านี่
มันก็หล่นหมดนี่
ทางเนื้อใหญ่ๆทางพี่ก่อน
บ่หลายได้นี่
บ่หลาย
เนื้อใหญ่ๆทางพี่
มาแป๊บเดียว
ทางทางมันเกิดใหญ่ที่ไหนปุ๊บ
ไปดีกว่า
มันเกิมนะคุณลุง
เราลืมเลยบัด
อ่าตัวเล็กมาเร็ว
นี่นะ
มาดามเพมาดามเพ
ลอยมาเร็วลอยมาเร็ว
มาดามเพมาดามเพ
มาเร็วมาเร็ว อุ้ย
อืม
มุดน้ำแล้ว
มาบ่ได้ตอนนี้ก็
อ้าวอ้าว
เห็นอาเบลมาบ่
พี่ต้มดูดเกือบจะไม่กินเหม็นนี่ มาเร็ว มาเร็ว
อืมตัวใหญ่
เอ็ดเหลืองอยู่
มันตัวใหญ่แต่มันทำโบหลายเนาะ
แม่น
เออ
หอย
ไปเอามันไม่น่ามือมา
ตัวตัวน้อยให้มันหลาย
โอ้ไม่ย้อนเนาะ
แม
มาพี่เรียกมาพี่มาหา
่
ไม่ย้อนว่ะ
พ่อมาแล้ว
ดีจะมาก่อนเนาะ
มานี่แล้ว
ต้นหมาก
ต้นหมาก ต้นหมากเปื่อยล่มลง
โอ้ยใกล้ๆก็ไม่ได้จริง
นะ ตัวเล็กกลัวจมน้ำตัวเล็กกว่าฮะฮะ
หน้ามันจะท่วมดัง
มาเด้ชวนดังเลย
เอาถ่วมดังแล้วถ่วมดังแล้ว ตัวเล็กเอ้ย
เอ๊ะมือนะถึกอันนี้
มีอยู่บ่เน็ต
หนาวมากเลยก็มันมาลูกอันนี้อันดา
เนี่ยไปเรื่อยๆเบิ่งดูข้างล่างเผื่อมันหลาย
อือหือ
ไปยังบ่ถือวังมันหลายเนาะ
พี่นาง
ตอนนี้ก็ตัวใหญ่อยู่
เอาก็จะเอาจะเต็มถังเลยพี่น้องจ๋า
จะสิเต็มบ่เต็ม
มันบ่หลายคือตะกี้เด้
เออ
เกิดมาเอาก็นั่งอยู่ชุดหันให้มันหลายเด้เนาะ
โอ้ยหลายอีหลี
เอ้ยดู ดูดูนี
เฮ้ย่ ที่คอแล้ว
เอาให้ขี้หลังเนี่ยให้ขี้หลังเนี่ย
เอาแบบนี้นะ
ขอเหยียบหน่อย
เอาเอา
มันจะท่วมดังแล้วพ่อ
เอา ขอเกาะหน่อย
อืม
ขอเกาะหน่อย
พ่อมันจะท่วมดังแล้ว
ดูดิเป็นหอยได้หน่อย
เอ๊ะได้ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปย่างกันพ่นเข้าไป
เอาตัวเล็กมาพี่แหละมาทางตื้นผีมาหาทางน้องแนทพี่
พี่นายหาหอยเอาถุงพ่วง
เอามันมาก่อน
อันนี้
มันก็หล่นลงไปได้เหมือนเดิมไม่เฮ้อไว้ตรงกลางพ่อ
นะ แบบ
อืม
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
คัดเอาเดี๋ยว
อืม
คัดไซส์
พักไซ
หยิบได้ไปเลย
เออเออ
หาแผนบ่
ทำมาร่อนทองเนี่ย
ทาง ทางเดิน
เจอกันบ้างยังทอง
เน้นของ The Lord of the Ring
ดูมาดูหอย
ดี
โอ
โอ้ยพี่นายง้มได้อู้เยอะเลย
อีนายตาตายนี่ไง
อะพี่นายก็ได้อะเอามาใส่
เอาหล่นซ้ำบ่ฮะ
ว่ามันก็บ่มีค่ะ
ยังยัง
อ่า
ใส่เข้าไปได้ไหม
ตกมาในดินในทราย
นายหาโตไป
มุม
จะได้ครึ่งถังละ
มุมเวียนดาคือเยอะแท้
เอ๊ะ
แป๊บเดียวเอาอยู่มุมเดียวนี่แหละ
เนี่ย ตรงเนี้ย
ถ้างมหอยจูบก็จะได้หลาย
เนี่ย
น่ะเลยนี่เป็นหูไปเลย
แล้วเนี่ยเนาะ
ดูดิ
ฮะ
ตามเอากันยังได้เต็มเลย
อืม
อ้าวหล่น
เอาพี่นายเดี๋ยวมาใส่นี่
เอาหาย หายไปไหนละ
เป็นไงตัวเล็ก วันนี้พาลุย
นี่ พี่นายใหญ่
ตัวเล็กบอกสู้ชีวิตมาก น้ำท่วมดัง
ดู ดูนี่
ภาพเลย
ดู
ไหน
ถ้าน่ะอุ้มมันได้เลยนะอุ้มมัน
ไหนโอ้
เด็กตัวนี้
ได้เยอะเลย
โอ้
เอาใส่ถังเอาใส่ถัง
อะโตอิมเอาให้ไม่บุกภาษาอีนางใครละเขาปะอืมพี่นายเอาหอยเอ๊ะ
ว่าไงตัวเล็ก
อืมอืมคิดนิ้ว
เย็นสบายไหมล่ะวันนี้
อุ่นๆนะอาบน้ำอุ่น
เล่นน้ำทั้งวันเลย
รอบแรกเย็นรอบที่สองอุ่น
รอบที่สอง
เลย
โอ้ยังไงเลย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่นะไม่
เอามาใส่พี่นางน้ำตื้นๆนี่เด้อจ้ะนั่งเอาเด้อบ่แม่นน้ำเพียงคอเด้อ
ทาง
อันนี้ค่ะบ่ได้เล่นน้ำคลายร้อนจ้ะอันนี้มาหาอยู่หากิน
ไม่อยากเรียนนะนะ
ที่จริงบ่อยากหอดลงซ้ำ
ทำไมถึงลง
เปียกเปียกแต่อยู่ทั้งรถเลยจังไดก็ลงปะ
มาถึงแล้วฝนตก
ที่ได้กันยังบ่เปียกเพิ่นก็เฮกันในนางเถียงไกลทางเดียวเลยเปียกเบิด
เออ
ดู
มาถึงแล้วฝนตก
รูปหน้าก็รวยรวยอยู่แต่ละคน
ตัวเล็กก็แบบเอาหน้าออกไปแบบรับลมชมวิว
หอยยัง
นั่ง
กินเนาะหอย
โอ้
หอย
หอยอะ
กินเขาจะ
จูบเลย
หอยจูบบ่หอยจูบก็หลายหลาย
หลาย
แต่เราเอาแต่หอย
ลองไปแกงลองเบิ่ง
หอยทรายหรือบ้านสติเกิลหอยกี้เล็บม้าเอาไปแกงใส่บะโกกจ้ะ
อ้าวแซ่บจัง อ๋อ
อืม
แซ่บมากอืม
แซ่บมากน้องนาบอก
อืม
เมื่อนี่เมื่อนี่เดี๋ยวเอาไปแกงเลย
มันโตแป๊บเดียว
เอา เดี๋ยวแม่น้องเชนายว่าเอาอย่างใส่นะพี่น้องไล่
ตำพริก ดู
ใส่ให้มันคายดินออก
บอกตำพริกใส่ หรือเกลือใส่ให้มันคาย
อืมนี่
เอ๊ะ
ดินจะได้แกงเลย
เก่งสปงสรสเยอะๆ
เออมันจังนัว
อืม
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะใส่หลายแซ่บหลาย
แซ่บ สบาย
ดาวลบแล้ว
ไปบัดนี้เดี๋ยวงมเรื่อยๆเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้าว่าจะได้หน่อยได้หลายส่ำใด
ถ้ามันลึก
เดี๋ยวพาพี่น้องไปแกงน้ำจ้า พอกินแล้วจ้าจะพากันเมือแล้วบัดนี้
ดูนก
คุณนะ แป๊บเดียวจ้ะสอนแป๊บเดียว
เริ่มมา
จะตัวใหญ่ๆเนาะ
หลายครับโอ้
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ยกลูกตะกร้าใหญ่ส่ำใด
โซน เด๋
กิ่งไม้เริ่มมา
เต็มตะกร้าเลย
เด็หมอบักใหญ่พอเลยจ้ะ
น้ำเริ่มมาแล้วไปเดี๋ยวไปทำเมนูแซ่บๆกินกันเนาะสติ๊กเนาะ
จ้าไปไปเมื่อเพราะว่าน้ำเริ่มขุ่นข้นเลยกะ
น้ำเริ่มมากิ่งไม้เริ่มมาแล้ว
เอากิ่งไม้เริ่มมาข้างบนเป็นเขื่อนใหญ่จ้ะย่านน้ำป่าไหลหลากไปไปเมื่อเมื่อเมื่อขึ้นมาข้างบนพอเจอมังเมาจ้ะพี่น้อง เก็บมังเมาเมื่อตำต่อ
นี่ค่ะ
มาติดเลย
หลายคนกิน พี่นายอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวลื่นล้ม
ถ้ามีมาตบเที่ยวอ่ะทำไมล่ะ
พี่นายรอก่อน
ทำอะไร
เก็บมักเมา
เก็บผลไม้ก่อน
เก็บผลไม้
บอลี่ล่ะบอลี่มันไม่มีเฮ้ยดูดูนั่น
ผลไม้ป่า จ้ะ ยกพัก
อยู่นั่นเสียงน้ำโตน
เสียงน้ำ
ก็เฮ้ย
มีปลาไหมลุงเคนไปดูสิ
น่ามีอยู่นะ
เอ้ยเจ
ครับค็รับ
บ ดู
ดูอะไร
เก็บอย่างเดียวเลยได้อได้หมดแล้วเนาะ
อืมไปเบิดเลย
ไข่มืดเลย
ตามจุดจวด
ดูนั่น
กินหลายคนเนาะ
นั่นด้วย
อย่าแย่งห้องน้ำกันเด้อ
ใครอยู่ห้องน้ำหลายห้องอยู่
น่า
ห้องน้ำสามห้อง
เออ
อย่าบอกทางมันแม่บอกนี่ต่างกันอยู่ได้ต้นสิตึงกว่า แต่ละโซ่บ่คือกัน
เอาอันนี้ได้ไหม
ได้หมดแหละ
เดี๋ยวเอา
ไปดูซิมีปลาไหมกูโดดดงเด่งดงเด่งอยู่บ่
เดี๋ยวพี่นายอย่ามาเด้อ
พี่นายไปต้องตามพี่เคนไปเด้อ
อืม
พี่เคนจะไปดูปลา
มีไหม
เออมันก็มีอะไร
ฮะ
มันก็มีอะไร
มา
พามาเล่น
ปลาปลาขนาด
ปลาขนาดนี้ก็
ข้างล่างบ่
ปลามาเล่นน้ำ
พี่นายอย่าตามลงมาเด้อไม่ต้องไม่ต้องพี่นายไม่ต้อง
มันลื่น
มันลื่นพี่นายก้นจำเบ้า
เอาไปเลยไปเลย
มันก็พอเห็นแล้วน้ำขุ่น
เอาบอกแล้วบอกเครู้ได้ไหนว่ามันมีป่า
เพราะมัน มันเป็นฝูงๆเป็นริ้วๆเลยนะ
บอก
มันมาเล่นน้ำเดี๋ยวบอกมันบอนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่
โอ้ยมันก็มาหาแหล้วแบบนี้
เราต้องมา
ป้าดดูบอก
มาเวกดีๆแล้วมายกฟางขึ้นก็ได้
ฝนตกแป๊บเดียวน้ำแดงหมดเลยเอาอยู่อยู่จังหน่อยน้ำมานี่ ไหลหาเฮาอยู่บ่ฮึ
นี่เดี๋ยวปลาบอน
อืม
มันมาเล่นน้ำกัน
จ้ะไปไปเมื่อแกงหอยจ้ะบัดนี้
ไปบ้านกันดีกว่า
กลับมาถึงบ้าน พากันแยกย้ายอาบน้ำ
อาบน้ำเปลี่ยนผ้า
โอเคอาบห้องน้ำปฏิไปอาบน้ำคลองที่พาที่เด็กๆพาไปมื้อเช้านี่แหละจ้ะ
โอเค
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
ต้อง ต้องแช่ไว้คืนนึงเนาะ
ตอนแรกว่าสีแช่แบบเร่งด่วนแต่ย่านมันบ่คายดินมันสิบ่แซ่บ
มันจะบะเซ่นี่
ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจึงแกง แกงใส่บะกกสดเอามาแต่บ้านเนาะ
นี่แช่ไว้
นี่เป็นหน่อยใหญ่ๆแต่คุณ
อืม
ได้หลายอยู่เด้อมื้ออื่นพุ่นเลยจ้ะจะแกงสู่พี่น้องกิน
ครับผมอืมครับ ไปหาหอยเล่นน้ำชมมันธรรมชาติเนาะสติ๊กเนาะ
แม่นจ้ะคืนนี้กะ
นอนนี่
น่าจะนอนนี่
<laughs> จะได้นอนนี่
เดี๋ยวสิพา
เผื่อได้ไปหาอยู่หากินเนาะมีที่ไปอยู่เดี๋ยวมาลุ้นกันสิไปหาอย่างในคืนนี้เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ่อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อยู่นี่ฝนบ่ตกนะบ่เคนเนาะ
บะทกฝุ่นง่ายง่อง
อยู่พุ่นเลยเกือบเกินห้องน้ำป่าไหลหลาก